วันนี้ลงไดโวนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกา 64 นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีท่อ PVC 5 ท่อน กับตัวไดโวไดโวยกขึ้นดูหน่อยค่ะ ยกไดโว
แค่นั้นไปยุ่ใส่
น่ะนะคะ นี่คือตัวไดโวนะคะ ซื้อมาจากเมือง คุณครูรัตนามาให้กำลังใจอ่ะครับ เอาเชียร์เชียร์เชียร์ โอ้ มันปักดินติเนี่ยเสานั้นน่ะ วิธีลงได
ไม่ปักดินมันจะลอยได้มันจะมาได้ไง ต้องปักดินก่อน
เอาปลาน้อยก็มีเยอะนี่ปลาน้อย
ปลาจะไม่
ปลาแค่นี้ละ
ปลาน้อยจะเข้าไหม
บัว
เข้าฮูไดเวอร์ไหม
ตัวหน่อยอยู่
ไม่ใช่เป็นแหล่งทำลายปลาน้อยเด้อ
พี่สมชายเอา อะไรแก่มาเนี่ย
รถแกนั่นแหละมาปิกอัพทางโน้นข้างหลังจอดข้างหลัง
เหรอ
มันนี่บ่ทันแดดนะมันเลยทดสอบ
มันจะไม่ได้ทันแดด
แสดงว่าน้ำมันจะไหล มาตลอดใช่ไหม
เอาทอมาทอ
ใช่ อ่ะ
หก
ยื่นไป ยื่นไป
เอาตรงๆนะ
มีส่วนรวมสิ
จะไปกินปลาน้ำตัวนี้
ได้กินบักพริก <laughs> กับกินบักเขือกับกินปลา
เอาทดสอบดูก่อน ยากหมดสิ
โอ้พี่จะเอาต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
นี่คือโซลาร์เซลล์ที่จะใช้ในการดูดน้ำ
อะไรนะท่านในต่ออย่างแนวอยู่
จะต่อลงไปดูดสวนพริก สวนมะเขือ สวนต้นไม้นะคะ ใช้น้ำในสระ
เจ้าเป็นยาวเอาเลื่อยตัดเลย
เราจะใช้น้ำในสระ
เรื่องเตียงละ
ซึ่งเป็นน้ำมาจากบาดาลใต้ดินนะคะ
เอาถุงสอบมาแล้วนะ
ด้วยระบบโซลาร์เซลล์เห็นไหมคะ มันจะมีแดดแล้วมันก็จะไหลอยู่ตลอดเวลาเติมลงไป แต่ถ้าเราใช้น้ำบาดาลรดต้นไม้นะคะ มันจะยังไม่ปรับ pH น้ำ มันยังเป็นกรดเยอะนะคะ ก็เลยต้องใช้ไดโว ดูดน้ำที่อยู่ในสระเนี้ยไปใส่พืชผล นะคะ ไปใส่พืชผัก จะได้ไม่มีค่า pH ที่เป็นกรดเป็นด่างเยอะนะคะ จะปรับให้เป็นกลางนะคะ ต้นไม้ ต้นอันนี้ละมุดนะคะ อันนี้ละมุด
อันนี้ก็ปลูกพริกเหรอคะ
พริ กค่ะ อันนี้จะเป็นพริก พริกกะเหรี่ยงพริกขาว
ไปมักพริกเมียไปก็มักพริก
คนกินพริกเก่ง นี่มะม่วงนะคะ กะเพรา อันนี้
กะเพราอะไรเนี่ยกะเพราแดงเหรอ
กะเพราแดงค่ะ
ไม่ใช่มาต่อนี่
เหรอ
เรามีด
โซลาร์เซลล์จะตั้งตรงไหน
ทั้งหมดนี้ละ
เอาไปทางไหน
เอาไว้หลังคานี้เลยพ่อ นี่ เนี่ยหลังคาเนี้ย
เดี๋ยวจะไปโมงอะไรกัน
โอ้นี่เหรอแผ่นโซลาร์เซลล์
หลังคาแมงดาเนี่ย
ท่านใดขึ้นตั้งในโรงเนี่ย ออกนี่
ตอนนี้นะคะ ลงไดโว่ใหม่เลยวันเนี้ย รัตนาคุณครูรัตนามาเชียร์ พริกกำลังออกดอกค่ะพริกกำลังมีดอก
มันบ่มีแดดมันเป็นไง
ก็ได้เท่านี้ละ
กำลังมีแดดกำลังมีแดด
หัวใจ อันนี้บวบนะคะ
อันสั่งเป็นชุดมันมาเป็นบ่แผ่นเนี่ย
จ้ะ
แล้วก็เสาเขาจังค่อยหา
เสามาหาเอามันมาติดกันไปเลย
เออ โอ้มันบ่มันสิมาติดอันมาได้ทอนนี่แม่นบ่
ค่ะ เขามาเป็นเหมือน <laughs> อันนี้แหละเป็นจานอย่างนี้แหละ
เออ
มีโซลาร์เซลล์อยู่บนหัวแล้วก็มีไฟอยู่ข้างล่าง
เพนมันแพงมาได้แค่นั้น
นั่นน่ะถามผู้ซื้อน่ะ
อ่ะพี่ชายแพงไปไหนเนี่ย